สภาพรถพี่น้องอ่ะโอ้ยนี่คือใจกลางบ้านเพื่อนเนาะอ๋อถูาวิวลักล้าน ไปบ้านนางงัวพี่น้องก็ถกวิวทางหน้าเนี่ธรรมสาสตรพี่น้องเลยสังการอีลีธงไหทง,หาทงหนาของพี่น้องชาวบ้านนาเสียกับบ้านนางงัวผู้พ่ายินปูนสลับซับซ้อนพี่น้องสวยงามขนาดเขาน้าเพิ่นก็กำลังเขียงงามวิวลักล้านพี่น้องสวยงามอีดี ทั้งหน้านี่ไม่ได้ผูผาหินปูนทางนั้นพี่น้องหัวอ้อมหน้าเพิ่งจะที่ขนาดไหนประการซัดจนว่าแม่งัวควายเข้าไปกินเขา้าวไปเบิ่งทั้งหน้าพี่น้องบนแน่ใจว่าน้ำโดนมันดันขึ้นมาฮอดทางแล้วหรือบอ่าเนาะแต่ละปีนี่ ยามกลางพันตาเนี่น้ำสีโพว์มดแถวนี้เที่ยวบ่ได้เนาะต้องใส่เพื่อ,อ๋อพี่น้องมาไปบ,บ,นนบ่ได้บางที่นั่นได้บ้านไหนที่ไปกังยานยานรถจ้กไปบ่ได้เนาะสภาพรถพี่น้องอ๋อท้อผิดว่าทางมันบนุ่เลิกเนาะลุยมาอันตรายขนาดวันนี้เลิกพยาได้พี่น้องเลยมราสอนท่านไปเว้นทางพุ่น อ๋อน้ำบุยเลิกไปได้ยูเอตอนท่านไปเว้นข้าหิ่โตมเลยเดินทางก่อพี่น้องตาพี่น้องเข้าไปเบิ้งธรรมศาสติเนาะสวยดนดงาม,มยินีได้ทางเกตนี่นะอันนี้คือทางไปพระธาตุเมืองพรพระธาตุักสิทธ ประธานที่สำคัญอีกประธานหนึ่งอยู่ในแปลงข้าวมวนทางไปเนี่ยล้างการน,นนะโอ้น้ำยังมอไดท่วมพี่น้องเลยปกติกลางครรษาในน้ำท่วมและเขตน,นีเลยนี่ก็เป็นดินของพี่น้องชาวบ้านเนาะเป็นปลาน,นอ้ม้พร้อมกลางคัรษาน้ำท่วมโอแถวนี้ได้ใช้เหื่อข้ามเลยทางหน้านี้คือบ้านนางัา้วพี่น้อง กับธรรมศาสติ น้ำท่วมขังหนทางพี่น้องเลยครับเบาแปรงลุยขนาดวันนี้มากับเบาแปรงบ้านนาเนาะวิวหลักล้านพี่น้องสวยงามไม่เลวโอ้คุณสิลุยอีแ่แหละไปได้บ่เนาะบ่ได้กราบ,บ,บ,บไดยวิวหลักล้านพี่น้องเลยแต่ทางไปงนี่เจ๊ละ่ะคือโหดแท้ พาแฝงรุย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 โอ้ผ่านเลยมันกลับไปเลือกพับ้านได้พี่น้องเลยโอ้บรรพายอย่างอ้อบานเลยไอ้หู้ยในว่าดอกไม้อย่างนี้เป็นสีสีอ่าสีชมพูเนาะนา่นมาโซนนี้คือกกเปื่อยพี่น้องคือดอกกกเปื่อย มันจะน้าจ่าแมนแล้ธรรมศาตร์บ้านหน้างัว ทุกที่เที่ยวธรรมศาสตร์ผู้พาป่าดงทงไ้ทง,ทงนาเที่ยวซนนับบทไปกับซอนอ่อนพวเบาซ้อนคอปรนให้กำลังใจสวยกดไหลกด พันศาน้ำท่วมมอแถวน่จะใช้เฮือและสัญจรออดแล้วบ้านนางวัวติดแคมป์ายได้ี่น้องเลยวันนี้จะมีถ่ำถ่ำจะอยู่ร้านนี้อากาศเย็นสดชื่นขนาดเนาะอากาศบริสุทธิ์สิน้องเลยบอกมีบลริษ พอมีกี่ฟุ้นนี่คือใจกลางบ้านพันน้อง็นรานบ้านซองสไลจะเป็นเฮือนไม้อยู่กันแบบสโล,โลไลท์พนนี่น้อง บ้านเพิ่นกัมีวัดนับถือศาสนาพุทธอาจจะเป็นบ้านของพี่น้องชนเ่าลาวล่มีงัวสมซื้อพี่น้องเนี่ยงัวมันกำลังกลับพอกกลับแรงอาจจากบ้านนี้ก็จะเป็น บ้านม่วงบ่กม่วงดอยบ่เส้นทางเส้นนี้เนาะจะมีทางทะลุไปต่อไปสุดยูที่ธาตุเมืองพรแต่ทางหน้ายังวิวยังงามไปเรื่อยๆพี่น้องเลยเมืองหัวเพื่อนจะที่ขนาดกันตัดเนาะขี่รถไฟไปต่อแล้วพี่น้องเลยมาหอดบ้านนาง่วงเสด็จทางกลับปาญหามันขำเลย วิวโคตรง,งามเลยพี่น้องเลยสะท้อนแสงทาเวนน้อยนึงเบิ่งทงหน้าพี่น้องอถ้วิวลักล้านร้อมๆไปด้วยภูเขาหินปูนทั้งหมดอันนี้พป็นเห็่หน้าดำบรเิเวณหน้าผายหน้าผายด้วยพี่น้องเข้ากำลังเริ่มงามต่นี้ นี่คือบรรยากาศบ้านนางัวพี่น้องเลยมาย้อมลากัยังงามคือเก่าทรงนาแคมบ้านเนาะบังพาหินปูนไว้ใดกังามสูงสั้นเนาะที่พี่น้องเห็นอยู่กลารทรงทงนาอันนั้นแมนเฉียงนาของเพิ่นเด้อเนาะ,นะ,นะบ่าวแปงบ้านนาเพิ่นกำลังถ่า,ายรูปอยู่เนาะ ทางหาไหนกเสูอเสียแห่งเสื้อใจว่าอายนั้นสิหา ตอนน้คอยอายมาแต่งปานคอยหินอยู่น้ำให้ฟูแมวหาผู้สาให้เจ้าสู้เอาหงบ่อยอยู่ไปห้วไปทางแม็กเซตเคยเร็จตอนนี้หากเริ่มจืด้า